นี่คือทะเลทรายแดงมูเน่ที่เวียดนามใต้ เป็นทะเลทรายแดงตั้งอยู่ในจังหวัดบินทวน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเต็มไปด้วยความสวยงามและความน่าตื่นเต้น เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองสัมผัสธรรมชาติ และต้องการหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ จุดเด่นที่นี่ก็คือเป็นทะเลทรายสีแดงที่เปลี่ยนสีไปตามแสงแดดทำให้ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็จะได้เห็นสีทะเลทรายไม่ซ้ำกัน บางทีสีแดงบางทีก็สีเหลืองนะครับเพื่อนๆสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อนๆสามารถขึ้นรถบัสนอนได้จากโฮจิมินห์ไปที่เมืองมูเน่ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เมื่อถึงเมืองมูเน่ก็จะมีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์หรือจะนั่งรถแท็กซี่ไปที่ทะเลทรายแดง ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสิบ นาทีนะครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมที่นี่เพื่อนๆสามารถเล่น sandboard เป็นกิจกรรมยอดฮิตสำหรับคนที่นี่เลยนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเล่นสไลเดอร์ลงมาจากเนินทรายตื่นเต้นอย่างสนุกสนานนะครับเวลาที่เหมาะสมที่จะมาเที่ยวที่นี่แนะนำมาตอนเช้าหรือตอนเย็นเพราะแดดไม่ร้อนมากและแสงสวยจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเหมาะสำหรับการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆสำหรับการเตรียมตัวมาที่นี่นะฮะแค่ใส่เสื้อสบายๆและแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะฮะสามารถระบายความร้อนได้ดี เพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยนะครับเพื่อนๆสรุปสุดท้ายที่นี่เป็นทะเลทรายสีแดงอีกหนึ่งที่ในอาเซียนที่น่าสนใจและไม่ควรพลาด ถ้าเพื่อนๆอยากลองหาที่สงบให้ความรู้สึกอิสระ และยังได้แรงบันดาลใจลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับเพื่อนๆ